สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะ มาทำเมนูลาบปลากระป๋องนะครับผม เป็นเมนูอีกเมนูง่ายๆนะครับ ทุกคนก็ทำได้เนาะ เวลานี้คือผมทำสไตล์ทางเหนือนะครับ ตัวน้ำพริกลาบนะ อย่างเช่น ผมจะใช้ พริกชี้ฟ้าแห้งเนาะ แล้วก็มีกะปิหน่อยหนึ่ง มีกระเทียมพอดีหอมแดงมันหมด ไม่เป็นไรใจจริงก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็มี พวกมะแขวนแล้วก็มี พริกไทยแล้วก็เม็ดผักชีนะครับผม เท่านี้แหละครับ เราต้องเอาไปคั่วนะครับ คั่วเสร็จแล้วก็ มาโขลกนะครับพอดีผมทำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะผมโขลกไว้เรียบร้อยแล้ว ผมจะนี่คือ ทางภาคเหนือเขาจะใช้สไตล์อย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาโขลกน้ำพริกเนาะต้องเอาไปคั่วก่อน เพื่อมันหอมนะครับ ไอ้นั้นก็มี ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็สับๆนะบี้ไปหน่อยนึง แล้วก็มี ไอ้พวกต้นหอมผักชี แล้วผักแพรวนะครับ ทางภาคเหนือเรียกว่าผักไผ่นะ เราต้องสับๆใส่เข้าไปด้วยนะ มันจะหอมนะครับผม เรามีข้าวคั่วนะครับผม ข้าวคั่วสูตรที่ผมทำเองเนาะดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ที่ผมทำข้าวคั่วนะ ก็มีมะนาวเท่านี้แหละครับผม ทำง่ายๆเนาะ การทำ ลาบ ปลากระป๋องนะครับผม แล้วก็ เอา พริกที่เราโขลกแล้วครับ ใส่เข้าไปเลยครับผม ทุกอย่างรวมกันไปหมดเลยได้กันนะครับปลากระป๋องมันสุกอยู่แล้วเนาะ ผักใส่ไปเลยนะครับผม แล้วก็บีบมะนาว ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อความเปรี้ยวของมันแล้วก็ ทำให้รสชาติมันดีขึ้นนะครับ มะนาวเป็นวิตามินซีอยู่แล้วเนาะ ใส่ข้าวคั่วกันนะครับผม จะหอมนะครับ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปนะฮะจะหอมน่าทานมากเลยครับผม เนี่ยเราก็บีบมะนาวไปซีกเดียวก็พอแล้ว เท่านี้เราก็ได้ ลาบปลากระป๋องที่รสชาติอร่อยนะครับ ผมแนะนำอีกทีเมนูเนี่ย เอาไปทำทานนะครับ เวลาเราลำบาก การเดินทางหรือ ของเหลือที่เหลือที่บ้านนะฮะอย่างเช่นปลากระป๋อง มาม่าอะไรเนี่ยเราก็มาดัดแปลงทำอย่างนี้นะครับ อร่อยนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับผม เหมือนกับลาบหรือว่าน้ำตกอะไรทั่วไปเลย ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรายการของผมด้วยดีมาตลอดและเจอกันในคลิปใหม่นะครับผม